นี่เป็นภาพจริงนะครับ ไม่ได้ใช้ ซี จี แต่อย่างใด กดยังไงก็ไม่จมครับ บีบยังไงก็บีบไม่แตก จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ บิดาแห่งวงการวิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้ คุณโรเบิร์ตไอน์สไตน์ เฮ้ย คุณโบเบิร์ตไอน์สไตน์ เฮ้ย คุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เฮ้ย ถูกแล้ว ไม่ได้กล่าวแล้ว ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน บอกได้เลยว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ก็คือถ้าหากเราถือไข่ขึ้นมาเนี่ยเอามาวางไว้ตรงกลางฝ่ามือของเรา เราค่อยๆกำเข้ามาอย่างเงี้ย บีบเลย เออ ขอท้าชาวแก๊งทางบ้านเลย ใครบีบแตกนะส่งรูปมาให้ดูด้วย ให้ลองจินตนาการนะครับ นิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยคือลูกศรที่ชี้ออกไป ชี้ไปแต่ละทาง ทีนี้ลูกศรมันจะชี้เข้ามาตรงกลาง แรงบีบก็จะเข้ามารวมกันตรงกลางนะครับ ไข่ก็จะสามารถกระจายแรง แล้วทำให้ไข่ไม่สามารถแตกได้ โอ เค เอ็ม ดี ไข่ลอย สิ่งที่ต้องเตรียม ช้อนแก้วน้ำแบบใส่น้ำมาเลย เอาแค่นี้พอ เกลือขาดไม่ได้เลย ไข่ไก่สด วิธีทดลองก็หย่อนไข่ลงไปค่อยๆนะครับ อ่า ปล่อยลงไปเลย จะสังเกตได้ว่าไข่มันจมอยู่นะครับ หยิบขึ้นมาก่อนครับ ทีนี้เราใส่เกลือลงไปครับ ห้าช้อนเลย คนเลยครับ คนจนละลายเลยครับ เรียบร้อย เสร็จ ใส่ไข่ มาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปแล้วครับ อ่า ไงล่ะ ไข่ไก่มีน้ำหนักมากกว่าน้ำนะครับ มันเลยจม แต่พอเปลี่ยนเป็นน้ำเกลือเนี่ย น้ำเกลือมันเลยมีน้ำหนักมากกว่า ไข่มันก็เลยลอยขึ้นมา Amazing อ่ะ โอ เค เอ็ม ดี ไข่ต้มก็สามารถเอามาทดลองได้นะครับ นี่เพิ่งต้มมาสดๆร้อนๆเลย ถ้าหากว่าเราหมุนเร็วมากพอเนี่ย มันจะสามารถตั้งขึ้นมาได้เลย ดูนะครับ หมุนเร็วๆเลยนะครับ เฮ้ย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  เออ ไงล่ะ โคตรคูล ตอนหมุนไข่อะมวลตรงกลางของไข่จะเพิ่มขึ้นครับ จนสามารถตั้งได้เลยทีเดียว สุดยอด นี่เป็นภาพจริงนะครับ ไม่ได้ใช้ ซี จี แต่อย่างใด ไข่มันตั้งจริงๆครับ ตอนหมุน โอ เค เอ็ม ดี ไข่นิ่ม สิ่งที่ต้องเตรียม น้ำส้มสายชู แก้วเปล่า กับไข่ไก่สดนะครับ แกะน้ำส้มสายชูก่อนนะครับ เอ้ยไม่หลุด ยากกว่าการทดลองก็แกะน้ำส้มสายชูนี่แหละ เฮ้ย แกะได้สักที เทลงไปเลยครับ การทดลองนี้ก็จะค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยครับ จับเวลา ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามาดูผลกันว่าจะเป็นยังไง เจอกัน โอ เค เอ็ม ดี ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามาดูผลกันครับ ออกมาเลย เดี๋ยวไปล้างน้ำแป๊บนึง ล้างน้ำจนเปลือกหลุดไปหมดเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำส้มสายชูเนี่ยมันเป็นกรดใช่ไหม มันก็ไปกัดเปลือกไข่แข็งๆเนี่ยที่มีคุณสมบัติเป็นแคลเซียมจนนิ่ม ผลลัพธ์ก็คือเราก็จะได้ไข่ที่นุ่มนิ่มดึงๆมา คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ นึ่งยอดสอนอะไรเฮ้ย